สนับสนุนโดย ไซเดอร์เบย์
เอาละครับกลับมาอยู่ในช่วงนี้นะครับทิว
ครับ ครับผม
เราจะมีข้อความจากทาง Facebook จาก
อืม
คุณผู้ชมบ้ากามทั้งหลายก็จะส่งเข้ามาถามน้องนิว
ครับผม อ๋อ
ค่ะ
นะครับ
อันนี้ส่งมาหานิวโดยเฉพาะเลย
ใช่นะครับก็น้องนิวล้วงไข่ได้เลยนะครับตรงนี้ตรงนี้ฮะครับไม่ไม่ใช่
อ่า อ่า ตรงนู้นฮะมันไม่มันไม่ล้วงตรงมันล้วงตรงนี้ครับพี่
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
พี่
มีสร้างภาพด้วย
โอ้โห
โอ้โห แฟบเลย
ยังไม่มี
ผมอยากบอกว่าใส่ลายเดียวกับผมเลยนะวันนี้
พูดจริงอ่ะ
จริงเหรอขอดูหน่อย
จริง เนี่ย
โอ้โหโอ้โห
เนี่ยเอ อเหมือนกันเลยผมรู้ไงทำการบ้านมาดี
คุณนี่ โอ้โหคุณนี่สุดยอดจริงๆ
เออ ครับผม
อย่าบอกนะว่าไอ้ถังนี้
ครับ
ที่ทีมงานบอกกางเกงในหายนี่คือมึง
ครับผมผมเองครับ
มึงเอาไป
ผมเองครับผม
ก็
หาซื้อไม่ได้ฮะเดี๋ยววันนี้ก็เอาตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ
โอ้ยเอามามาน้องนิวน้องนิวจับไปค่ะ
มาล้วงกันดีกว่า มาล้วงเลย
กี่ลูกคะ
ลูกหนึ่งค่ะ
ลูกเดียวครับ
เอ
นี่
อ
น้องนิวเป็นคนหน้ารูปไข่นะฮะ
ทำไมอะฮะ
ฮะ
หน้ารูปไข่ครับผม
อ๋อหมายถึงว่าหน้าเขาเหมือนรูป
อ๋อหน้ารูปใคร
รูปไข่อ่าดูที่หน้ารูปไข่
ไข่ เออ
อะ
เออให้ให้ให้พี่เขาอ่าน
มา อ่ะพี่ขอ
แต่ดูไปดูมาก็เหมือนหน้าเขาหน้าเอาไข่รูปเหมือนกันนะครับ
เหมือนอะไร โอ้ย ฟาดเลยได้ไหมฮะ
นี่ไงไข่รูปนี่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 อย่างงี้
ครับผม ครับผม
แหน
มา
คุณคิดถึงไข่อะไรกันไม่ทราบครับ
คำถามครับผม
เออ
ถ้าคุณไปปาร์ตี้แล้วคุณเมาสุดๆเมาแบบจำอะไรไม่ได้เลย
เออ เออ
พอตื่นขึ้นมาเนี่ย
ผมเป็นบ่อยมากเลย
เจอผู้ชายนอนเปลือยอยู่ข้างคุณจะทำอย่างไรในห้องของคุณ เหตุการณ์นี้อยู่ในห้องคุณด้วยนะ
เคยไหมเคยไหมเคยไหม
เคยไหม เมามากเลยโอ้อยู่ที่ตื่น
อืม
อ๋อไม่เคยอ่าสมมติหนูตื่นมาเออนะอย่างที่พี่ทิวบอก
มาเจอผู้ชายแก้ผ้า
ค่ะ
อืม
มีผู้ชายอ่ะ
โอเค
หนูจะทำยังไงฮะ
ตั้งสติก่อนตอนแรก
อ่า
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 แล้วก็เดี๋ยวก็คิดคิดว่าเมื่อคืนทำอะไรไปกับใครมา
อืม
ดูไม่ดูหน้ามัน
ได้ยังไง
อืม
ก่อนนะเป็นพี่พี่ต้องดู
เออ
ไม่หนูต้องตั้งสติก่อนดิพี่
หน้ามัน อ่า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 
สักพักหนูก็ค่อยดูหน้าเขา
อ่าฮะ
แล้วก็รอให้เขาตื่นก่อนให้เขา
ถ้าหน้าแบบเหี้ยมากเลยเออ
ทำไงอ่ะ
หนูก็ไม่
เราจะหนีออกจากห้องไปเลยไหม ไม่ใช่ห้องเราด้วย
เอาไม่ใช่ห้องหนูเหรอ
อ่าสมมติอ่าอ่า
อันนี้แต่สมมติถ้าไม่ใช่ห้องเรา
อ่าอ่า
ถ้าไม่ใช่ห้องเราสมมติถ้าไม่ใช่ห้องเรา
หนูก็จะย่องย่องออกไป
อืมแต่
อ๋ออ่าถ้าเป็นห้องเราอ่ะเออ
ห้องหนูเหรอหนูก็ให้เขานอนก่อนแล้วก็เดี๋ยว
อืม
หน้าหน้าแบบยัง
หน้าแบบโหดมากเลยไม่ไหวเคลียร์
ไม่ก็เราเอาเขามาแล้วเราก็ต้องดูแลเขาหน่อยแล้วเดี๋ยว
เออ
อ๋อ
ค่อยเขี่ยเขาไป
ยังจิตใจดีอยู่นะบางคนนี่ถีบออกจากบ้านเลยนะ
อ๋อ เออ
ยังถีบออกจากบ้านเลยนะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอแต่ในชีวิตจริงไม่เคยเกิดขึ้น
ยัง
ยังไม่เคย
ผมเนี่ยเป็นประจำเลย
ประจำ
ไม่
ของพี่เอาเอาผู้ชายหรือผู้หญิงกลับฮะ
ไม่เคยมีใครอยู่ข้างๆไง
<laughs>
คือไอเมาจนจำไม่ได้เนี่ยเยอะมากเออแต่ก็ยังไม่มี
อ่ะ
feel ว่าตื่นมาแล้วผู้หญิงมีผู้หญิงอยู่ข้างๆไม่มีไม่มีเออ
อืมแล้วเปลือยด้วยไม่มี ไม่มีไม่มี ผมผมก็ไม่เคยนะ
เคยไหมเคยไหม
ไม่เคยเลยผมมีแต่ไปโผล่อยู่บ้านเพื่อน
อ๋อเมาแล้วไปโผล่
เมาแทนไปโผล่บ้านเพื่อนแทน
อ่า
นะครับเพื่อนผู้ชายผู้หญิงจนแบบเออมึงไม่ต้องมาแล้วแหละ
แล้วถ้าในเคสอีกเคสหนึ่งอะตื่นมาแล้วมีผู้ชายอยู่
ค่ะ
อืม
บนเตียงสองคน
โอ้
อุ้ย
แต่หน้าตาดีทั้งคู่เลยนะ ดีซิกแพคตามสเปคเลยสองคนเลยนอนเปลือยอยู่เราอยู่ตรงกลางแล้วไอ้เนี้ยอันเนี้ยเนี่ยอยู่เงี้ยเลยไอ้เนี้ยสมมติเนี่ย
เออ ทำไงทำไง เออเออ
นอนอยู่อย่างนี้เลย
ทำไงทำไง
ทำไงอ่ะ
อุ้ย คิดคิดหนักนะเนี่ย
คิดอ่ะ
ตอนเช้าตื่นมาพอจำได้แล้วเนี่ยจำอะไรไม่ได้หรอก
คิดไงเออ อ่ะ
แต่หายเมาแล้ว ตอบได้ไหม
เออ
อ่ะต่อก็ต่อ
นี่
อ๋อ
อ่า
สองคนเลย
โอ้โห
มาเลยพี่
เออ
นี่
ไหวพี่ไหว
โอ้โห
เป็นเหมือนแบบเป็นเป็นต่อไงเป็นต่อไอ้มวยรองก็แบบ
เออ <laughs>
อย่างนี้แหละเอ้ยเอ้ยอย่างนี้ได้ใช่ไหมเออ
ได้ได้ได้พอได้พอได้
พอได้อ่ะแล้วในชีวิตจริงเคยไหมเวลาไปเที่ยวแล้วเราเหมือนเราใกล้จะขาดสติแล้วอ่ะ
อ๋อ อืม
เออมีวิธีการไหม หรือก็ปล่อยให้มันสนุกจนสติขาดไปเลย
ใช่เวลานิวดื่มนิวก็แบบ
เออเออ
ดื่มจนเมาอ่ะ
เอาแล้วใครจะเป็นคนดูแลเราอ่ะ
อืม
ก็เพื่อนเพื่อนนี่แหละ
เพื่อนเพื่อนเหรอ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วมีเหตุการณ์ที่แบบเฮ้ยเมามากๆแล้วแบบไม่มีเพื่อนเลยอะ ตอนนั้นแบบมีผู้ชายสามคนเลยมาลุม
เออเออเออ
เฮ้ยจะทำตัวไงวะไม่รู้จักเลยนะเพิ่งเจอกันแต่มองไปด้านข้างไม่มีเพื่อนแล้วจะเอาตัวรอดจากตรงนั้นยังไงอะ
มันเคยมีเหตุการณ์หนึ่ง
เออเออเออ
เหมือนหนูก็แบบอยากอยู่ต่อแต่เพื่อนก็จะ
อ่า
จะกลับบ้านแล้วอ่าอ่า
กลับเพราะเหนื่อยอะไรอย่างนี้ หนูก็แบบเออนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ต่อแล้วกัน
อยู่คนเดียวเหรอ
ใช่
โอเค
ก็
อืม
ก็ยืนดูเขาเต้นอะไรอย่างเงี้ยสักพักก็มีผู้ชายเข้ามาคุย
เออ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 
กี่คน
คน
คนเดียว
อ๋อ
เดียวพอ
คนเดียวคนเดียวอ่า
เออเออ
นั่นแหละเข้ามาคุยก็แบบเออชื่ออะไรขอเบอร์หน่อยนู่นนี่นั่นก็
อ่า อ่า
เขาใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรไหมยังขอเบอร์อยู่อีกอะ
ต้องตื่นนี้ต้องเป็นลายลายปะ
เออเล่น
ก็
ต้อง
ไลน์
นั่นแหละขอเบอร์ขอไลน์หน่อย
ลายไหม ขอลาย
อ่
อะไรอย่าง
เออ
า
งี้นั่นแหละ
มีแบบมีรหัสเพิร์ดไหมอะไรเงี้ย
เออ มีแต่รหัสเพี้ยนให้ไปแล้วแล้วไงจบไหมวันนั้น
หนูก็ให้ไป
อืม
จบงานไหม
ก็ หนูก็เดินหนีจากเขาอะพอให้เสร็จก็
อ๋อ แสดงว่าเราชิ่ง
เอาเหรอ
เปล่ามันไม่ใช่สเปค
เนาะแต่ถ้าเป็นสเปคเนี่ยคือไปละ
อ๋อไม่ให้สเปค
<laughs> ก็ไม่แน่
เอาแต่ว่าไม่สเปคทำไมให้เบอร์ไปล่ะ
นี่ อืม
ก็ให้ไปงั้นแหละ
ตัดความรำคาญเหรอ
อืมแล้วเขาโทรมาไหมวันต่อมา
ใช่ค่ะ ก็ไม่นะ
อ๋อแสดงว่า
แต่ก็เขาก็เมาอะ
แล้วสมมติ สมมุติว่าสมมุติว่าพี่ไปเที่ยวแล้วเจอเรา
หนูว่า ค่ะ
เสร็จพี่ก็ขอเบอร์ได้เบอร์เรามาละแต่เราแยกกัน
อืม
ค่ะ
แล้วก็กลับบ้าน วันต่อมาพี่ตกตกลงไลน์ไปคุยทักกับเราอ่ะอ่าอ่าพี่ควรจะชวนเราไปเที่ยวกลางคืนต่อหรือพี่ควรจะชวนเราไปกินข้าวดูหนัง
อืม
กินข้าวดูหนังค่ะ
อืม อ
เหรอ
ใช่
อืย่างนั้นปิดจ็อบลำบากนะ
ม เออ
โอ้ยอะไรก็เกิดขึ้นได
แต่ แต่มันต้องเริ่มต้นด้วยอย่างนี้ก่อนหรือเปล่าสมมติดูหนังกินข้าวเสร็จแล้วกลางคืนไปเที่ยวต่อเปล่าควบต่อไง
้ ใช่ถูกต้อง อืม
แล้วถ้าสมมติแบบว่า ตัดตอนเลยแบบ
อ่า
ชวนไปเที่ยวต่อเอ้ยคืนนี้ไปอีกไหมเจอกันที่นู่น
อ่าอ่าไปปะ
น่าจะยังอ่ะ
เอาเหรอ
อืม
อืม
แต่ถ้าไปกินข้าว
ดูหนัง
ดูหนังไป
ดูหนัง เฮ้ยแต่ผู้ชายส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยกล้านะ
อืม
ที่จะออกไปกลางวัน
เหรอ ทำไม
ไม่ไม่ไม่แบบแบบไม่รู้ไงเออผู้ชายเองก็อาจจะไม่ได้มั่นใจในตัวผู้หญิงที่เราเจอ
อ่า เฮ้ยอย่างเมื่อคืนไอ้ที่หน้าจริงเป็นไงวะยัง
จำไม่
เออ
จำหน้าไม่ได้เลยเฮ้ย
ได้
ถูกต้องใช่จำไม่ได้
มึนๆใช่หรือเปล่าวะ ขอความมืดสลัวมาเป็นมายาอีกสักหน่อย
ใช่
ถูก นั่นแหละ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋ออ่ะจับไข่ต่อเชิญเชิญเชิญมาเลย
อ่ะ มา ลูกไข่มา
ตึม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 
ทำทำทำโอ้โห
ถาม
ถ้าคุณเป็นคนที่มีแฟนแล้วแต่ชะตาฟ้าลิขิตให้คุณได้เจอกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่หล่อล่ำกว่าแฟนคุณและ
ยาว
perfect ทุกอย่างคุณจะทำยังไงจะแอบไปมีกิ๊กไหมหรือแอบไปมีอะไรกับเขาหรือ ขอเขาเองเลย อืม
เขาเป็นนิวเหรอ
เขาบอก
มีแฟนอยู่แล้วนะเรามีแฟนอยู่แล้ว
เขาบอกเขาเจ้าชู้เขาบอกเขาเจ้าชู้
เออ
เจ้าชู้เจ้าชู้
เออเออแปลว่าจะแอบคุยไหม
ไปไหมไปไหม
แอบคุย
อ๋อ
เฮ้ยสงสารแฟนเหรอ
ช่างหัวแม่ง
เออเนาะ
เออ
เอ
เออแต่ถ้าแฟนทำได้ไหม
อนี่ไง
ไม่ได้
นะ
อ่า
นี่ไงนี่ไงผู้หญิงเจ้าชู้มันเป็นอย่างนี้
อ๋อ
ไม่แฟร์ใช่ไหม
แล้วแล้วอย่างนี้เป็นแฟนเนี่ย
เออ
ฮะ
เช็คโทรศัพท์หนูได้ไหม
ก็เช็คได้แต่ให้หนูเคลียร์อะไรใน
อืม
อ๋ออ๋อ
โทรศัพท์ก่อนนะ
อ่าอ่ะสมมติว่าไม่ทันตั้งตัวเลยปุ๊บจะมีวิธีหนียังไงสมมติคุยกับผู้ชายมาแล้วไงพี่มันต้องมีแบบอารมณ์แบบ
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวสมมติว่าวาง
อ่า
นี่โทรศัพท์หนูแล้วแล้วหนูก็นั่งกินข้าวอยู่
เออเฮ้ยขอดูโทรศัพท์หน่อยดิ
เออฟึบแต่หนูยังไม่ได้เคลียร์โทรศัพท์นะ
ขอดูได้ไหมเออทำไง
หนูก็แป๊บนึงคุยกับเพื่อนก่อน
เฮ้ยนานจะแป๊บ
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เดียวแป๊บเดียว
แป๊บเดียวนี่คุยเรื่องงานเนี่ย
เออเนี่ยโทรโทรหาแม่แป๊บเดียวได้ไหมแป๊บเดียว
เอาเมื่อกี้ยังบอกคุยกับเพื่อนอยู่เลยเนี่ยบอกคุยเรื่องงานเอาไงกันแน่
เออ เออ
ก็คุยกับคุยกับเพื่อนเรื่องงาน
เอ
อ๋อ
ไงเนี่ยเดี๋ยวต้องไป cast นู่น
อ
cast นี่
แล้วสรุปจะให้ดูไหมเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้โหบริบริสุทธิ์ใจเลยขอดูตอนนี้เลยได้ปะ
ไม่ได้
นี่ไง
นะ
อ๋
เอ
<laughs> เสียงสูง
อ
อ
เนาะเสียงสูงนะ
สูงเสียงสูง
ไม่ได้อ๋อเป็นอย่างนี้
เออ ก็ต้องมีวิธีการเอาตัวรอด
อ่ะแล้วถ้ากลับกันเราดูมือถือของฝั่งผู้ชายไหม
อืม
ดู
อืม
ดูเหรอแอบดูหรือว่าขอดูตรง
ใช่ ชอบแอบดู
ๆชอบแอบดูมากกว่า
ชอบแอบดูมากกว่า
<laughs> ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปขอเขาเนี่ยแล้วเขาให้ดูคราวหน้าเขาจะขอเราบ้างอย่างนี้ป่ะ
อืม อ่า
ใช
กลัวงั้นป่ะ
่
อืม
อ๋อ
คือคือมีแฟนอยู่ก็คือจะไม่ตรวจ
ไม่ค่ะ
แต่แอบแอบตรวจไง
น้อยมาก
แอบแอบเหมือน
แอบตรวจแอบตรวจ
แฟนไป
แบบเขา
แอบตรวจ
ขี้หรือแฟนอาบ
อืม
เออไปเข้าใช่
น้ำ
อ่ะแล้วเขาใส่รหัสล็อกไว้ชั้นดีเลย
ใช่
เออเออทำไง
จะถามไหมจะถามไหมอินรหัสอะไร หรือยังไง
หนูชอบถามอะถามเขาอยู่แล้วต้องรู้อยู่แล้วว่ารหัสเขาอะไรเพราะเขาก็คง
เออ เนาะ
เขาก็รู้ของหนูอะ
อืมอืมอืมนะ
นี่ไงอย่างพี่อย่างเงี้ยตั้งรหัสไว้ เงี้ยโกรธไหม
อืม
เออ
ก็
เหรอ
อืม
เฮ้ยมีด้วยเหรอที่ตัวเองยังทำได้เลยอะแล้วเขาไม่โกรธเหรอ
แล้วของหนูตั้งรหัสไหม
ตัง
อ๋อความลับเยอะความลับเยอะ
อืม คือมันเดี๋ยวนี้มันจะมีอย่างงี้พี่ตั้งรหัสโทรศัพท์หน้าจอแล้วก็ตั้งไลน์อีกทีนึงจะเป็นซับไปอีกทีนึงอะ
อ๋อใช่
เออของกูสแกนลายนิ้วมือเลยไม่มีหมาที่ไหนไปเปิดได้นอกจากตัดนิ้วกู
เออ อ่า เออเดี๋ยวนี้มันมีแบบสแกนอย่างอื่นด้วยนะเคย
ก็อะไรอะ
เออ
เห็นไหมสแกนทั้งหัวเลยครับผม
เหรอ
ได้จริงเพื่อนผมทำมาแล้วลองทำเลยตอนไอ้โทรศัพท์ยี่ห้อหนึ่งมันออกมาใหม่เนี่ย
เอาเหรอ เออเออเออ
มันบอกมันสิบยี่สิบนิ้วใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
มันอยากลองนิ้วนั่นเลย ได้เว้ยพี่
เอาเหรอ
จริงเขาแบบหมุนครึ่งด้วยไอตอนที่ตอนตรวจอะ
เคย อือหือ
ไม่แตก
น่าเกลียดชิบหาย
น่าเกลียด
ทุเรศเนาะ
เกี้ยๆเลย
ไหนทิวช่วยลองทำให้พี่ดูหน่อย
เออ อ่ะพอดีเลยเฮ้ยอันนี้มันไม่ได้
ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้มันต้องเป็นแบบกลมๆมันจะเข้ากับสรีระของเรา
อ๋อ อ๋ออ่ามาจับต่อจับต่อเชิญครับเชิญครับ
อ่ะ มา รูปมา
ชมพ
ขอแบบคำถามูเด็ดๆหน่อย อันนี้ก็ยังแบบไม่ค่อยเท่าไหร่นะคำถามค่อนข้างจะ basic
เดี๋ยวนะไอ้เมื่อกี้ไอ้ไอ้ข้อที่แล้วมันถามว่าอะไรนะ
ถามว่าสมมติว่าเรามีแฟนอยู่แล้วแล้วมีผู้ชายในอุดมคติเนี่ยมาจีบ
เออเออ เออ อ๋อรู้แล้วแล้ว
เออ
แล้วทางกลับกันน่ะไอ้ผู้ชายในอุดมคติคนนั้นน่ะถ้าเขามีแฟน
ค่ะ
คิดกับเขาได้ไหม
ได้
ได้ไม่สนใจแฟนของเขา
อ่า
ช่างมันงี้ใช่ไหม
อ่า
ใช่ช่างมัน
จังแม่งอะ
ช่างเถอะ
จังแม่งอะ
อ๋อไม่เรื่องของกูโอ
อืม
เออเรื่อง
เค
เออ
เราสองคนแค่นั้นจบ
โอเคเรื่องของเราสองคน
มาเมื่อถึงอีกหนึ่งคำถาม โอ้โห ผมชอบคำถามนี้มากเลย เวลาคุณอยู่บนเตียงครับ คุณคิดว่าตัวเองเปรียบเสมือนอะไร แมวน้อยหรือเสือดาว
โอ้
เออมันมีแบบอารมณ์ขี้อ้อนแล้วก็แบบเผด็จศึกอะตัวลุกตัวลุกตัวแม่
เออเออเออ
ขอเป็นเสือเหอะ
อะไรเงี้ย เอออี
เหรอเป็นไฟลุกเหรอไฟกินเหยื่อเหรอ
ถ้า ถ้า ถ้าเป็นเสือเนี่ยก็ต้องเรียกว่ามีเขาเรียกว่าไม้เด็ดในการเข้าลุกเข้าตะครุบเหยื่อ มีไม้เด็ดอะไรไหม
ใช่
มีไหม
อยากลองปะ
เฮ้ย
เออ
พี่ผมไปแล้วเจอกัน
เออ เออห้องน้ำพม่าอยู่ตรงนี้
ทำไมต้องมาเดี๋ยวอ๋อมีหลายห้องด้วยเออมีหลายห้องเมื่อกี้เปิดเข้าไปเหมือนกันนะจะเข้าห้องน้ำเนี่ยผมไม่รู้ผมก็จะไปฉี่ไงอันนี้อยู่ห้องน้ำ
เออมีหลายห้องมีหลายห้อง เออ เออ
ดีนะไม่ทำอะไร
เปิดประตูไปชนเอ้ยโอ้โหตอนแรกน่าจะล็อกห้องก่อนเออเกือบแล้ว
เออ ล็อกห้องก็ใส่ถุงเลย
ใส่ถุงเลยฮะถุงดำเลยฮะใหญ่มากเลยครับ
ครับ เอาน้องออกไปทิ้งใช่ไหม
ครับผม
ขวางทาง
<laughs> อ่ะ
เออ
ค่ะ
ยังไง
ขอเป็นเสือแล้วกันนะเสือ
เป็น
เป็น
ดาวใช
เสือ
เสือ่ เคย
ไม้เด็ดไม้เด็ด
เออมีไม้เด็ดไหมใช้พวกชุดเชิดอะไรเป็น
อืม เอ่ออุปกรณ์โซ่แส้กุญแจมือ
ของเล่นไหม
ก็มีของเล่นค่ะของผู้หญิง
อ่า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 แล้วชุดอะชุดมีไหม
อืม
ชุดก็ใส่จีสติงแค่นั้นแหละจบ
ชุด ชุดยั่วสวาท
อืมชุดไม่ได้นอน
จีอ๋อ
ชุดไม่ได้นอน
เออ
ชุดนอนไม่ได้นอน
ชุดนอนไม่ได้นอน
กูไม่เคยเข้าใจเลย concept ชุดนอนไม่ได้นอนเออแล้วถ้า
อ่า ไม่ได้นอนละทั้งคืนเลย
เออ
โกนเนี่ย
เออ
เออ
มีไหมที่บ้านมีไหมชุดนอนไม่ได้นอนอ่ะ
มีค่ะ
อืม
และพวกคอสเพย์
คอสเพลย์ไม่มีไม่มี
ตำรวจพยาบาล
เซเลอร์มูน
อ่าแล้วอย่างชุดแบบพยาบาลชุดตำรวจนี้มีไหม
อืม
ไม่มีอ่ะส่วนมากจะ
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ใส่
ใส่อะไร
ซีท
จีสติงเมื่อกี้ซี
ูจี
ซี
ทู
สติงอะไรอย่างนี้
ทูอืมคือทงโทงมาจากห้องน้ำเลย
อ๋อ
แต่ปกตินิวว่าเป็นคนแบบถ้าอยู่ถ้านอนคนเดียวก็ไม่ไม่ไม่ใส่
อ่ะฮะ
ไม่ใส่เสื้อผ้าเฮ้ยเหมือน
ไม่ใส่เสื้อผ้า
อืม
กันเหมือนกัน
อ่าแต่ถ้าถ้ามีเพื่อนมาอาจจะเป็นเพื่อนผู้หญิงจะใส่แบบไหน
ก็ไม่ใส่
ก็ไม่ใส่เหมือนกัน
อ๋อ
เออแล้วถ้าพวกพี่ไปเนี่ยต้องต้องใส่แบบไหน
ก็ไม่ใส่เอาไม่ใช่
อ๋อ
เออ บ้านอยู่ย่านไหนอะครับ
<laughs>
เออเดี๋ยวแชร์ location โทรศัพท์อยู่ไหนเมื่อกี้นี้อยู่นี่นี่แชร์ location ด้วย
เออเออ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่เออ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันแป๊บหนึ่งดีกว่านะครับเดี๋ยวเราขอเบรกเข้าโฆษณาไปแชร์
ครับ
location บ้านน้องนิวก่อน
โอ้โห เดี๋ยววิ่งกลับไปเอาโทรศัพท์แป๊บนึง
เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับกลับมากับรายการ Dude Sweet ครับ ผู้หญิงเนี่ยเสียวที่สุด
อ่า
อ่ะสำหรับหนูท่าไหน
Doggy มั้ง
ด็อกกี้
doggy เฮ้ยผมได้ยินมาหลายคนแล้ว
อืมจริง
ใช่ไหม
doggy
เหรอพี่
สนับสนุนโดย ไซเดอร์เบย์